สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดูแปลงมันสำปะหลังนะครับตัวนี้เป็นระยอง สิบเอ็ด นะครับเกิดอะไรขึ้นกับระยอง สิบเอ็ด หลังจากพอเข้าสู่ช่วงหน้าฝนนะครับ หน้าฝนเต็มตัวนะครับที่กำลังเจริญเติบโตได้ดีเนี่ยกำลังขึ้น สูงมากเลยในช่วงนั้นนะครับ ตอนนี้เกิดลังแล้วนะครับไม่ยอมโตขึ้นแล้วนะครับ ถามว่ามันเป็นแบบนี้ทุกจุดไหมไม่ครับ จุดไหนที่มันมีอากาศโล่งๆนะครับคือถ่ายเทดีมันก็ถอดขึ้นมาสูงมากนะครับสำหรับ ต้นมันสำปะหลังนะครับระยอง สิบเอ็ด นะครับที่เห็นในตอนนี้นะครับหรือบ้านเราเรียกอีเขียวนะครับ อีเขียวปลดหนี้ก็ตัวเดียวกันนะครับ กับตัวนี้นะครับที่เห็นในสภาพตอนนี้นะครับความสูงขึ้นมาประมาณเมตรสี่สิบนะครับ เมตรไม่ถึงเมตรสี่สิบด้วยซ้ำนะครับเมตรยี่สิบเมตรสามสิบประมาณนั้นนะครับ คือตอนแรกๆนี่ขึ้นมาดีมากนะครับ แล้วจุดที่มันสูงจริงๆก็ น่าจะอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบเมตรแปดสิบได้นะครับแต่ในจุดนี้เนี่ยคือมันมันล้างนะครับ ถามว่าทำไมนะครับเรามาดูจุดนี้นะครับมาดูจุดนี้กัน ในร่องนะครับ นี่คือพอเข้าสู่ช่วงฤดูฝนนะครับถ้าหากดินแปลงไหนที่ระบายน้ำไม่ดีนะครับ ปลูกมันสำปะหลังจะเจอปัญหาแบบนี้ก็คือมันจะ เรามาดูที่ดินนะครับ เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าดินมันเหมือนมันจะแน่นมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ วัชพืชกำลังขึ้นในพื้นนะครับคือดินมันจะแน่นนะครับเพราะว่า น้ำก็ขังในคลองนะครับทำให้ดินแน่นมันสำปะหลังเนี่ย ก็ออกหากินลำบากนะครับมันจะล้างนะครับแบบนี้คือมันล้างนะครับมันไม่ยอมขึ้นนะครับ นี่คือปัญหาการปลูก มันสำปะหลังในช่วงหน้าฝนนะครับทำไมถึงไม่ค่อยนิยมปลูกกันนะครับแล้วก็การปลูกในช่วงนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องหัวมันสำปะหลังจะไม่โตเท่าปลูกหน้าร้อนนะครับ การปลูกมันสำปะหลังถ้าจะให้ดีนะครับแนะนำก็คือ ปลูกให้เสร็จภายในก่อนเดือนสิงหาอ่าไม่ใช่ขออภัยครับก่อนเดือนเมษานะครับอ่าขออภัย ก่อนเดือนเมษาเนี่ยถ้าเราทำการปลูกได้ภายในเดือนเมษาก็ได้นะครับ ถ้าเราทำการปลูกได้นะครับมันจะดีมากนะครับแต่ถ้าหากว่าเราปลูกในช่วงเดือนพฤษภาอย่างแปลงนี้คือปลูกปลายเดือนพฤษภานะครับปัญหาที่เห็นก็คือ มันเจอหน้าฝนเข้าเต็มๆแล้วก็ทำให้มันล้างนะครับ และตอนนี้นะครับสามเดือนผ่านไป ปุ๋ยก็ให้เรียบร้อยนะครับ การให้ปุ๋ยในแปลงนี้ทำให้ใบเริ่ม เหลืองนะครับใบมันสำปะหลังเริ่มเหลืองนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ณตอนนี้อายุแค่สามเดือนกว่าๆเท่านั้นนะครับจะเห็นว่าใบเริ่มสลัดแล้วนะครับ มันสำปะหลังเริ่มสลัดใบ ด้านล่างเป็นสีเหลืองนะครับ คือถ้าหากว่าเราให้ปุ๋ย อัตราสูตรที่มันเข้มข้นด้วยโพแทสเซียมนะครับก็คือเลขตัวท้ายสูงเกินไปกับมันสำปะหลังมันจะเกิดอาการแบบนี้นะครับแต่ข้อดีเพราะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับยอดมันสำปะหลังก็จะพอได้ฝนมันก็จะถอดขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่ใช่ว่าได้ฝนแล้วจะถอดดีนะครับก็คือได้ฝนแล้วก็สลับแดดนะครับมันจะถอดดีนะครับอย่างน้อยก็ถอดขึ้นมานะครับมันจะทำให้ต้นมันสำปะหลังเนี่ยหนีจากอาการน็อกปุ๋ยได้นะครับตัวนี้นะครับสำคัญนะครับ ถ้าหากว่าเราปลูกช่วงหน้าฝนนะครับ ดูสภาพต้นมันสำปะหลังของเราให้ดีก่อนที่เราจะให้ปุ๋ยระเบิดหัวนะครับ สูตรไหนก็ตามนะครับตามอายุของมันสำปะหลังนะครับถ้าหากอายุมันสำปะหลังสองเดือนคุณให้สูตรที่หนัก ตัวท้ายนะครับ มันก็จะส่งผลให้เห็นกับใบมันสำปะหลังนะครับที่มันกำลังร่วงนะครับ ส่วนแปลงด้านข้างนะครับคือของผมเองนะครับ แปลงด้านข้างก็คือมันจะเป็น เกษตรศาสตร์นะครับของผม ความสูงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเกษตรศาสตร์มันสำปะหลังมันสูงอยู่แล้วนะครับ ต้นมันสูงอยู่แล้วนะครับ เรื่องความสูงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ หลักสองเมตรขึ้นนะครับตัวนี้ ต้นที่มันต่ำๆนี่ก็ ไม่สูงไม่ขึ้นนี่ก็ประมาณ เมตรหกสิบได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับในแปลงนี้นะครับ คลุมหมดแล้วนะครับข้อดีของเกษตรศาสตร์ก็แบบนี้แหละครับในจุดไหนที่มันตายนะครับมันก็สามารถคุมทดแทนกันได้นะครับ มันสำปะหลังนะครับมันคุมทดแทนกันมันก็ทำให้นะครับทำให้มันสำปะหลังของเราเนี่ย แสงส่องลงไม่ถึงพื้นนะครับวัชพืชก็โตยากนะครับอย่างเนี้ย วัชพืชแบบเนี้ย แทนที่มันจะโตขึ้นมันก็โตขึ้นไม่ได้เพราะไม่มีแสงนะครับ ได้แค่นี้นะครับ ที่เห็นนะครับตอนนี้ก็ถือว่าผ่านแล้วนะครับรออย่างเดียวนะครับรอ ให้ผล ช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็เรื่องราคามันสำปะหลังนะครับเดี๋ยวผมจะ ตามราคามันสำปะหลังให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าลานเล็กนะครับลานเล็กที่ซื้อมันหัวเนี่ย เขาซื้อกันยังไงนะครับในช่วงนี้นะครับเพราะว่าช่วงต้นเดือนสิงหาเนี่ยราคามันสูงมากนะครับเปิดร้านใหม่ๆเนี่ยสองบาทกว่าๆแต่ณตอนนี้นะครับ มันจะร่วงลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับแถวบ้านผมเนี่ยก็คงไม่สูงมากเดี๋ยวผมจะทำคลิปลงให้ดูนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะพาทุกท่านมาติดตามกันดูเรื่อยๆนะครับสำหรับแปลงมันสำปะหลังนะครับแล้วก็มาพูดคุยกันเรื่อยๆนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ